บอส
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นะ
พอมันขึ้นสลิงอ่ะมันเจอหมาเจอแมวมันกรี๊ดมาเลยอ้าวอ้าวพ่อมันเป็นอะไรกัน
อือฮึ
มันรู้ดีชัด
นั่งเกาะเป็นลูกลิงอ่ะยืนเกาะเป็นลิงอ่ะ
ยืนอ่ะไม่ปล่อยเลยนะเกาะเป็นด้วยนะ
ไม่มีใครจับเลย
อืม ยืนได้แข็งเลยอ่ะไปในไร่
เออ
เออ
กันสองคนไปดูอ้อยก็ปลูกอ้อยกันตอนเย็นแล้วแดดร่ม
ฮะ ลุก
เสือกจริงๆถ่ายรูป
อุ้มลงมันก็ไม่ลงพอหนูจะไปด้วยบอก
ลงไม่ได้
มันไม่ให้ไปมันบอกมันมันมันทำเนี้ยดันอย่างเงี้ยดันอย่างเงี้ยลงอ่ะพ่อเดี๋ยวไปกับมันสองคน เนี่ยขาเมื่อคืนเกาเป็นแผลหมดเลยที่โดนมดกัดอ่ะ
เออ กินทำไม
ไปกิน
อ่ะ
เลยปั่นผ้าให้หน่อยดิ แป้งปั่นผ้าให้หน่อย
อ่ะไปนะบายบาย
เออปั่นเฉยๆอ่ะ เพิ่งเอาไปปั่น